ครับสวัสดีครับ วันนี้สั่งข้าวมากินนะครับ ดู สั่งมาจากใน LINE MAN โอ้โห น้ำปลาพริกที่แบบ perfect มาก ๆ เลย พริกก็เยอะกระเทียมก็เยอะเดี๋ยวเราลองมาชิมน้ำปลาพริกกันด้วยนะครับ สั่งมาจากร้านอะไรเนี่ย นี่ร้านเพลินพุง โอ้ อร่อยจนยอมอ้วนร้านเพลินพุงห้าแยก รับทำข้าวกล่องเบอร์โทรตามนี้นะครับ วันนี้ผมสั่งมาเป็น ผัดพริกแกงปลาดุกกรอบ ดูดูดู นี่ น่ากินมาก ข้าวอย่างเยอะ โอ้ เยอะจริง ๆ นี่เลย โอ้ราดน้ำปลาพริก คำนี้เลย คำเติบเติบ ครบครบ สุดยอด อร่อยมาก ไปสั่งกันกินได้นะครับ ร้านเพลินพุง ห้าแยก